สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ Thaistyle Life นะคะ แล้ววันนี้ดาพาทุกคนมาตามรอยหนังเรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชชาตินักรบนะคะ และฉากข้างหลังของดาตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นหุ่นที่จำลองขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นเครื่องแต่งกายของนักรบต่างๆ ของชาติต่างๆ และเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโด่งดังมาก แล้วก็ถ่ายทำที่ไทยด้วย เขาก็เลยจัดเป็นนิทรรศการให้ทุกคนนะคะที่ชื่นชอบหนังหรือว่าตามรอยหนังนะคะ ก็จะได้เข้ามาชม ตรงนี้นะคะคืออยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และการเดินทางมาที่นี่นะคะ ทุกคนสะดวกมากๆ เพราะว่าตั้งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำมูลหมู่สี่นะคะ บ้านบัวเทิงตำบลท่าช้าง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่นี่ตั้งตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ที่เป็นฉากถ่ายทำความจริงนะคะ เขาถ่ายทำที่ผาแต้ม แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะพาทุกคนไปชมไปรับรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะ หรือว่าการแนะนำการท่องเที่ยวของเรากับพนักงานหรือว่าคนดูแลที่นี่นะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจอะไรมากๆขึ้น และก่อนแล้วเราจะพาทุกคนไปเดินชมนะคะ มาพบกับน้องก่อนเลยค่ะ
แห่งชาติผาแต้มค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งไม่ได้มาถ่ายทำที่นี่นะคะ
อ๋อ อ๋อ
ที่นี่เราเอ่อจำลองขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวตามรอยภาพยนตร์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยเอ่อด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นอาคารประตูเมืองนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ค่ะ
อืม ค่ะ
ฝั่งขวาก็จะเป็นอ่าวิวัฒนาการของโรงภาพยนตร์
อ๋อ
ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ
อ๋อ
ส่วนด้านในนะคะจะมีทั้งหมดสี่อาคารค่ะ อาคารแรกนะคะจะเป็นอาคารนิทรรศการ อาคารนิทรรศการเนี่ยก็จะเป็นประวัติศาสตร์เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์ทั้งหมดเลย
อื
แล้วก็จะมีอาคารคลังอาวุธ
ม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอ่าอาคารเครื่องแต่งกาย แล้วก็อาคารถ่ายภาพที่ระลึกค่ะ
โอเค
แล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ช้างกับม้า ซึ่งอ่าฉากอนุสาวรีย์ช้างกับม้าเนี่ย จะเป็นฉากการรบครั้งสุดท้ายที่จะมีนักแสดงชาวไทยนะคะ ร่วมแสดงด้วย ก็คือคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
อ๋อค่ะ
เหนื่อยนิดนึงค่ะวันนี้เพิ่งทำความสะอาดเสร็จ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูล
เอาละค่ะทุกคนเมื่อเราได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้วตอนนี้เราก็เดินทางเข้าไปชมบรรยากาศของจริงกันอยู่ข้างในค่ะ จุดแรกนะคะก็คือประตูทางเข้าเมืองค่ะ
นี่ก็คือ
ฝั่งซ้ายมือที่น้องบอกว่า
เป็นบรรยากาศของการถ่ายทำหนังนะคะ
จะเป็นฉากการถ่ายทำหรือว่าจะเป็นโรงหนังนะคะที่จำลองขึ้นมา
ยุงก็ค่อนข้างจะเยอะเลย
ซึ่งเป็นโรงหนังที่สมัยเก่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะเขาก็ยังจะยังฉายเป็นแบบม้วนๆอยู่เนาะ
ก็จะเป็นอุปกรณ์
บรรยากาศก็คือแบบเหมือนของจริงมากๆ
การถ่ายทำนะคะ
ใครที่มาที่นี่รับรองว่าจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ และเข้าชมฟรีด้วยที่สำคัญ
และนี่ด้านใน
แล้วใครที่มีน้องๆหนูๆนะคะ
ก็จะเป็น
บอกเลยว่าต้องตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากๆ เพราะว่าแค่เราเข้ามานะคะ
ด้านการถ่ายทำ
ก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราว มีอะไรให้เราอ่านให้เราได้ติดตามได้เยอะแยะมากมายเลย
เกี่ยวกับกล้องแล้วก็ ถ่ายทำต่างๆนะคะ
บรรยากาศก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ก็มีฉากกันเขาเรียกว่าเครื่องถ่ายทำเนาะวิดีโอกล้องต่างๆม้วนฟิล์มและอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินออกมา ฝั่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น อ่าทั้งเครื่องแต่งกายตรงนี้ฝั่งนี้
ด้านนี้
ก็จะเป็นโรงหนังเออเป็นโรงหนังที่
อืม
อ่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะซึ่งอ่าช่วงแรกๆก็จะมีการฉายได้ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันนานแล้วเนาะมันก็ม้วนฟิล์มก็จะได้รับความเสียหายก็เป็นการจำลองขึ้นมาแล้วก็จะมีหนังเก่าๆหลายๆเรื่องเลย
ที่ขาย อันนี้จะเป็น แบบเก่า ถ่ายทำหนังเก่า ใครที่ยัง
เมื่อก่อนเรื่องอเล็กซานเดอร์นี่นะคะก็คือจะค่อนข้างโด่งดังมากๆและที่สำคัญนะคะฉากสุดท้ายก็จะมี
หรือ ยัง นี้ และนี่ก็คือ
คนไทยนะคะก็คือคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ฮีโร่ของเรานั่นเองที่มาแสดงร่วมด้วยนะคะเป็นฉากสุดท้าย
โหน่าชมมากค่ะ โอเค
ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะมีหนังหลายๆเรื่องเลย อ่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดแรกที่เข้ามาแล้วเราจะพาเข้าไปชมกระโจมการ เขาเรียกว่าการดูแลของอเล็กซานเดอร์นะคะก็จะเป็นคล้ายๆจำลองกับของจริงใครที่ชมตรงนี้นะคะทุกคน อยากจะกลับไปดูหนังอเล็กซานเดอร์ก็เข้าไป search ดูได้เลยนะคะหรือว่าใครที่มีม้วนวิดีโอหรือว่ามีแผ่นหนังอยู่แล้วลองเข้ามาดูนะคะแล้วก็อยากจะติดตามมาดูของจริงก็มาที่จังหวัดอุบลราชธานีได้เลยค่ะรับรองว่าจะไม่ผิดหวังมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆมากๆแล้วก็มีเครื่องแต่งกายมีเพชรนิลจินดาล่ะคะแล้วว่าเครื่องแต่งกายของอเล็กซานเดอร์ เราตอนแรกที่เข้ามาที่นี่นะคะก็เข้ามาตาม Google เลย พอเข้ามาถึงแล้วยังไม่แน่ใจเออไม่เห็นมีคนนะคะแต่พอมาได้คุยกับน้องก็บอกว่าโอเคเข้าชมฟรีแล้วก็มีการจัดการทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยดีมากๆเข้ามาแล้วคือ อ่าได้บรรยากาศ feel เหมือนอยู่ในย้อนยุคไปอย่างนั้นอย่างนั้นเลยค่ะ วันหยุดยาวนี้อยากจะแนะนำมาที่นี่นะคะทุกคนจะได้มีแบบความระลึกถึงหนังนะคะ มีหลายๆอย่างที่อ่าเป็นของจริงแล้วก็เป็นทั้งของที่แบบไอ้นั่นขึ้นมาน่ะเห็นแล้วก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศแบบจริงๆเลยนะคะแล้วก็จะมีภาพบรรยากาศการละเล่นหรือว่าเป็นภาพเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะก็คือค่อนข้างดีเลยทีเดียววันนี้ให้ดูแบบค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเผื่อใครที่อยาก มาจะได้เป็นการตัดสินใจว่าเฮ้ยเรื่องนี้อ่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่น่าท่องเที่ยวจริงไหม ก็อยากจะแนะนำใครที่ได้เห็นวิดีโอนี้นะคะทุกคนถ้าขับรถผ่านจังหวัดอุบลราชธานีเลี้ยวเข้ามาที่ ตรงนี้ค่ะฝั่งแม่น้ำมูลนะคะแล้วก็เข้ามาจอดเลยเลย ที่จอดรถก็ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเดินเข้ามาชมทุกคนให้ความต้อนรับดีมากๆแล้วก็ให้คำแนะนำอยากจะรู้ว่าอะไรอยู่จุดไหนนะ แล้วก็ที่มาของการสร้างหนังเรื่องอเล็กซานเดอร์ อ่า ก็คือสร้างโดย โอลิเวอร์ สโตน นะคะ เป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือเป็นชาวอเมริกันผู้มีผลงานการสร้างภาพยนตร์มากมายนะคะ ทั้งยังได้รับรางวัลออสการ์หรือว่า Academy Award ด้วยในฐานะผู้กำกับยอดเยี่ยมถึง สาม ครั้ง เขารู้จักตำนานของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์จากหนังสือในวัยเด็กของเขานะคะ และเมื่อเขาได้รับหน้าที่ผู้กำกับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ชีวิตประวัติศาสตร์ชาตินักรบผู้ยิ่งใหญ่คนนี้นะคะ ก็ประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้ สโตนก็ได้สร้างให้แผ่นฟิล์มเล่าเรื่องราวของเจ้าชายหนุ่มผู้มีความใฝ่ฝันแล้วก็มีความกล้าหาญ ซึ่งกลายมาเป็นกษัตริย์แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ นำทัพกรีกเดินทางไปรบในชาติแดนตะวันออกที่ไม่เคยมีกษัตริย์องค์ไหนกล้าหาญมาก่อนนะคะ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะคะ ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในตอนนั้นนะคะ ซึ่งประวัติศาสตร์โลกก็ได้จารึกไว้ เรื่องราวความเกรียงไกรของพระองค์นะคะ ได้ถูกเล่าขานต่อๆกันมา นับตั้งแต่ที่พระองค์สิ้นพระชนม์ลงไปนะคะ ที่เมืองบาบิโลน ในปีที่ สามสองสาม ก่อนคริสตกาลจนถึงปัจจุบัน ในฉบับภาพยนตร์ของ โอลิเวอร์ สโตน ที่เข้าฉายในเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือว่าปีคริสตศักราช สองพันสี่ นั่นเองค่ะ สิ่งที่ โอลิเวอร์ สโตน นะคะ ต้องการสื่อให้ผู้ชมได้รับชมนั้นไม่ใช่เพียงแค่ตำนานของกษัตริย์หนุ่มที่กล้าหาญเท่านั้นนะคะ แต่เป็นวิสัยทัศน์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้โดยง่าย การเป็นผู้นำทางทหารหลายหมื่นนาย ที่ให้เขายอมเดินตามยอมเดินตามทัพนะคะ ต่อไปเรื่อยๆถึง เจ็ด ปี หลังจากได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่เหนือจักรวรรดิเปอร์เซียทั้งๆที่มีคุณสมบัติมหา เขาเรียกว่ามีสมบัตินะคะ มหาศาลพร้อมที่จะอยู่อย่างสุขสบายที่เมืองนครบาบิโลนนั้น ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ใครๆก็ทำได้นะคะ นอกจากนั้นผู้เขียนบทแล้วก็ผู้กำกับยังได้นำเสนอความขัดแย้งทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของอเล็กซานเดอร์มหาราชผู้นี้ด้วย บุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกณเวลาที่ยังพระชนอยู่นะคะ ทั้งที่พระองค์อยู่เหนือคนทั้งปวงในจักรวรรดิใหม่ที่ทรงปกครอง ทั้งที่พระองค์สามารถหาความสุขสบายในทุกประการที่มนุษย์คนหนึ่งที่จะหาได้นะคะ ทั้งที่พระองค์ก็คือผู้ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกคนหนึ่ง และก็ยังมีอายุน้อยด้วยเพียงแค่อายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ประวัติศาสตร์โลกเคยเห็นมาก็น้อยคนนะคะ ก็มีพระองค์อีกคนหนึ่งที่ประวัติ ประวัติศาสตร์โลกได้จารึกไว้ แต่ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ในใจของพระองค์ก็คือ มีพระราชบิดานะคะที่แกร่งกล้า แล้วก็มีพระราชมารดาที่คอยควบคุม แล้วก็มีปมความขัดแย้งในฐานะกษัตริย์จอมทัพกับเหล่าแม่ทัพ แล้วก็ขุนพลคู่กายคู่ใจนั่นเองค่ะ เกร็ดพิเศษในการถ่ายทำหนังอเล็กซานเดอร์นะคะ ก็คือผู้กำกับโอลิเวอร์สโตนนี้ยังได้แต่แต่งชุดทหารนะคะ มาเคนอน แล้วก็เข้าฉาก แล้วก็ยังมีศาสตราจารย์โรบิน แล้วก็นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์โบราณสถานนะคะ ซึ่งเป็นทั้งนักเขียนหนังสืออเล็กซานเดอร์มาเข้าร่วมด้วย ข้อมูลหลักฐานภาพยนตร์ต่างๆในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนทางด้านประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์โบราณสถานด้วย การถ่ายทำอเล็กซานเดอร์มหาราชชาตินักรบในประเทศไทยนะคะ ก็มีทีมงานภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์ได้ค้นหาสถานที่หลายๆแห่งเลย ก็มีทั้งหมด สิบ แห่งนะคะ ก็เสนอให้กับผู้กำกับ แล้วก็เข้าไปดูนะคะว่าต้องการแบบไหน แล้วก็ได้ตกลงกันที่ผาแต้มนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นการถ่ายทำ แล้วก็เป็นทั้งฉากป่า มีทั้งประเทศอินเดีย แล้วก็โอ้หลายๆประเทศเลยค่ะ แล้วก็มีการเสนอทั้งในจังหวัดสระบุรีด้วยนะคะ แต่ว่าตกลงได้ที่ผาแต้ม ซึ่งทีมงานไทยนะคะ ก็คือท่านชัยไทยชัยนัทนะคะ ก็ทำหน้าที่กำกับศิลปิน แล้วก็เข้าฉากหาฉากเกี่ยวกับที่ของคนไทยนะคะ แต่ก็จัดออกมาได้สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วดูแล้วก็คือถ้าใครได้ดูเรื่องนี้ก็จะรู้ว่าการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆ ทั้งในไทย แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเรื่องคือตื่นเต้นระทึก โอ้เป็นหนังที่ดูแล้วอยากจะดูต่ออยากจะให้มีภาคต่อๆจริงๆเลยนะคะ ดาบก็คือที่เขาเห็นเนี่ยคือมันดึงไม่ขึ้นมันเป็นดาบใหญ่ๆของชาตินักรบ เห็นแล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสในวันหยุดยาวลองเข้ามาที่จังหวัดอุบลราชธานี มีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่เลย และตรงนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่อยากจะนำเสนอค่ะ ที่นี่เข้าชมตั้งแต่ เก้าโมงสามสิบนาทีจนถึง สี่โมงเย็นนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันธรรมดาก็เข้าชมได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็เวลาตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ผู้ใหญ่ก็ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท แต่ว่าตอนที่ดาเข้ามานะคะ ทุกคนคือเข้าฟรีตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดี ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ก็ได้เอาบรรยากาศแบบนี้มาให้ทุกคนเพิ่งจะได้ค้นเจอนะคะ อาจจะเป็นภาพเก่าแต่ว่าแผ่นฟิล์มยังใหม่อยู่ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ชม ใครอยากจะเข้ามาชมบรรยากาศของจริง มาชมบรรยากาศจริงๆ ก็ลองเข้ามาชมที่นี่ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดเป็นการเล่าเรื่องอะไรที่ผิดพลาดไปดาก็ต้องขออภัยด้วยนะ หากอ่า ใครต้องการที่จะไปที่ไหนนะคะ ลองคอมเมนต์มาหรือว่าใครอยากจะไปเที่ยวชมที่ไหนก็ลองบอกมาได้นะคะ ถ้าดามีโอกาสอาจจะเอาไปบรรยากาศสวยๆมาให้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ดาวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
The road ahead is long and wide, with choices, twists, and endless tide. I stand alone, unsure and scared, not knowing where my journey's paired. But with each step, I find my way. My fears and doubts begin to sway. I'll trust my heart, my intuition, and make the choice. That's my mission. I'll take the path that calls my name and pave my own way to fame. I let my passions be my guide and reach for goals I never spied. With every step I learn and grow, and let my true self be known. For in this journey I'll discover my path, my purpose, and my power. So I'll keep moving forward strong. With each new day I'll sing my song, and I'll be true to who I am, and live my life the best I can.